Timeline เข้าไทย มกราคม 66 จากบังคับฉีดวัคซีน สอง เข็ม เปลี่ยนเป็นไม่ต้องก็ได้ กลับลำภายใน สี่ วัน อันนี้อ๊อฟก็แค่จะมาเล่าลำดับเหตุการณ์ให้ฟังเฉยๆนะครับ เผื่อใครที่ตกใจแล้วก็ไม่ได้ค่อยได้ติดตามมาก่อน อะไร เดี๋ยวก็กลับไปกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะ เรื่องของเรื่องน่าจะมาจากอาการที่ว่าลนๆละมั้ง ที่เตรียมตัวตั้งรับไม่ทันกับการที่อยู่ดีๆ ท่านประธานาธิบดีของจีน ก็ทำตัวเป็นซานตาคลอส ก่อนปีใหม่ก็อยู่ดีๆก็เปลี่ยนใจกระทันหันว่าจะเปิดละวันที่แปดมกราก็คือจะให้คนจีนสามารถออกนอกประเทศได้ แล้วทีนี้ทั่วโลกเขาก็ตื่นเต้นกันใหญ่ หรือตกใจกันใหญ่ก็ไม่รู้ จะตกใจทำไม ก็ในเมื่อโควิดมันก็โควิดเหมือนกัน แต่ว่าหลายประเทศที่ตอนนี้ไม่มีมาตรการใดๆ อย่างเช่นยุโรป คนไม่ฉีดวัคซีนก็เข้าได้ ไม่ต้องโชว์อะไรเลย อยู่ดีๆก็ตื่นเต้นอะไรของเขา ก็บอกว่าจะมีมาตรการกับคนจีน ว่าให้ต้องตรวจก่อนมา หรือว่าต้องตรวจหลังเข้าอะไรอย่างนี้ ประเทศสมาชิกประเทศไหนที่บอกว่า เอ้ย ฉันจะไม่มีมาตรการนะ ฉันอยากจะรับคนจีน ก็ถูกประเทศอื่นบอกว่าต้องทำเหมือนๆกัน แล้วทีนี้พอยุโรปโผล่มาปุ๊บ อ่ะ อเมริกาเอ้ย ออสเตรเลียตามมา แล้วทีนี้ไทยเราก็ เอากับเขาด้วย เพราะว่าทันทีที่ยุโรปโผล่มาปุ๊บว่าจะมีมาตรการเนี่ย จีนเขาก็สวนกลับทันที ว่าเออมาเลือกปฏิบัติแบบนี้ได้ไง อ่ะมันก็จริงอ่ะ ประเทศอื่นก็เข้าได้ไม่มีตรวจอะไรเลย แล้วอยู่ดีจะมาตรวจเฉพาะจีน ใช่ไหม มันก็โควิดเหมือนกันไหม อ่า แล้วทีนี้เราคงจะกลัวจีนเขาหาเรื่องแบบนั้น เราก็เลยอยู่ดีๆก็บอกว่า อืม เราก็ยึดหลักนะ ต้องเท่าเทียมกันทุกชาติ เท่าเทียมยังไงของเขาไม่รู้อ่ะ คือตอนแรกเนี่ยเห็นประโยคนี้ก็นึกว่า อ๋อ เราคงจะไม่ได้มีมาตรการอะไรกับจีนนะ เพราะว่าประเทศอื่นเราก็ไม่มีมาตรการเหมือนกันนี่ใช่ไหม ตั้งแต่หนึ่งตุลาละที่ยกเลิก Thailand Pass ไม่ต้องตรวจอะไรทั้งสิ้นเลยในการเข้าไทยใช่ไหม เราก็คงจะทำอย่างนั้นกับจีน เราไม่ได้ดูเนื้อหา เราก็นึกว่าเขาหมายถึงแบบนั้น ปรากฏว่าประมาณน่าจะห้ามกราหรือยังไงนี่แหละ ก็เริ่มมีคอมเมนต์โวยวายมา เดี๋ยวเขาจะมีมาตรการอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยต้องมาดูเนื้อหาตรงนี้ ปรากฏว่าไอ้เท่าเทียมกันทุกชาติของเขาคือต้องโชว์ใบฉีดวัคซีนเท่าเทียมกันทุกชาติ <laughs> คือคุณอาจจะเกรงใจจีน แต่ว่าคุณก็ไปทำความเดือดร้อนให้กับประเทศอื่น ที่เขาเคยเข้าไทยได้แบบไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นแล้ว แล้วอยู่ดีๆไปให้เขาต้องเท่าเทียมกัน ซึ่งซึ่งของจีนเนี่ยเขาไม่ได้ผิดอะไรนะครับ เพียงแต่ว่าเรานี่คือไปอย่างที่บอกอะอาการลนหรือยังไงไม่รู้อะก็กลัวเดี๋ยวเขาจะว่าก็เลยบอกว่าให้นี่คือการคาดเดาเองนะเลยบอกว่างั้นเราต้องตรวจใบฉีดวัคซีนของคนจีนที่เข้ามา ฉะนั้นเราก็ต้องเท่าเทียมกันคือตรวจของประเทศอื่นด้วย อยู่ดีๆก็งัดข้อกังวลเรื่องของโควิดขึ้นมาซะอย่างนั้น ผลก็คือประมาณวันที่หกมกราก็มีประกาศมาว่าเดี๋ยวจะเริ่มต้นนะเก้ามกราถึงสามสิบเอ็ดมกรานะอ่าอันนี้นี่คือสิ่งที่ผ่านไปแล้วนะครับปัจจุบันได้ยกเลิกแล้วนะอ่าก็คือคนที่จะเข้าไทยในช่วงเวลาที่บอกก็จะต้องโชว์ใบฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วก็ถ้าใครที่ไม่ได้ฉีดซึ่งซึ่งไม่ได้พูดประโยคนี้แต่ว่าความหมายทางอ้อมคืออย่างนั้นก็คือก็ไม่ได้ขึ้นเครื่องเพราะสายการบินจะไม่ให้ขึ้นต้องมีใบฉีดวัคซีนเท่านั้นคนที่ได้รับการยกเว้นมีแต่อายุน้อยกว่าสิบแปดกับคนที่หายจากโควิดแล้วก็อะไรไม่รู้รายละเอียดปลีกย่อยมากซึ่งซึ่งไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่ออกประกาศมาเนี่ยได้อ่านประกาศตัวเองหรือเปล่าไม่รู้ว่ามันสับสน ผลก็คือว่าพอหกมกราพูดมาแบบนี้ปุ๊บแน่นอนมีคนตกเครื่องแน่เพราะว่าหกมกรานี่มันอะไรวันศุกร์ มาประกาศตอนวันศุกร์เสร็จแล้วก็หายหัวตอนวันเสาร์กับอาทิตย์ใช่ไหมก็อยู่ดีๆพวกเอกชนก็อ้าปากค้างกันหมดว่าเอ้าเดี๋ยวประกาศหกจะใช้เก้าอย่างเงี้ยอะไรมันจะกระทันหันขนาดนี้เดี๋ยวนะซานต้าสีนี่เขาพูดมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้วคุณไม่ทำงานตอนปีใหม่ไงคุณมาทำงานเอาหลังเปิดปีใหม่แล้วก็อยู่ดีก็จะใช้เลยอย่างเงี้ยใช่ไหม เอกชนก็โวยวายทั้งไทยและต่างประเทศว่าโอ้ยต่างประเทศนี่โดนคนยกเลิกลูกค้ายกเลิกไปเป็นพันเลยแล้วก็เป็นการประกาศแบบปากเปล่าด้วยนะเออเหมือนเหมือนตอนจะเลิกอ่ะเลิกก็เลิกปากเปล่าด้วยนะ ปกติแล้วเมื่อก่อนนี้ตอนยังมีสบคอยู่เนี่ยก็ต้องรอเข้าที่ประชุมสบค สบคเสร็จก็ต้องออกราชกิจจา แล้วถึงจะมีผลบังคับใช้สมบูรณ์ไอ้นี่พูดปากเปล่าเลย มันอาจจะมีประกาศของกรมการบินพลเรือนเฉยๆใน Facebook ตัวเองเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนเท่านั้นนะเออไม่ได้พูดเงื่อนไขอย่างอื่นเลยเฉพาะในข่าวที่จะเห็น แถมยังจะมาพ่วงเรื่องของประกันอีกทำให้บางคนก็ตื่นตกใจกันไปคือเอาเป็นว่าประกาศวันที่หกจะเริ่มใช้วันที่เก้าพอก่อนวันที่เก้าก็คือวันที่แปดเนี่ยนะก็มีการปรับเปลี่ยนอีกเล็กน้อยที่มีคอมเมนต์บอกมาแล้วก็มีหัวข้อข่าวด้วยว่าเออเออไอไม่ได้ฉีดวัคซีนเนี่ยก็ให้ขึ้นนะให้ขึ้นแต่ว่ามาถึงไทยเนี่ยจะต้องตรวจโควิดนะเราก็ยังคิดอยู่ว่าเอ้าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตรวจแล้วเป็นบวกขึ้นมาเนี่ยก็เหมือนกับตอนจำได้ไหมกักตัวสยอง อันนี้เราก็จินตนาการเลยเถิดไปเองก็คืออ้าวแล้วเป็นบวกขึ้นมาทำไงอ่ะเขาต้องให้ไปรักษาถูกไหมเออ อันนี้เฉพาะคนไม่ได้ฉีดนะครับ ในข่าวตอนวันที่แปดก็คือคนที่มีใบฉีดวัคซีนก็อ่ะก็เข้าปกติไม่ได้ตรวจอะไรแต่คนไม่ได้ฉีดนี่แหละเขาก็เปลี่ยนเป็นว่าจากไม่ให้ขึ้นเครื่องก็กลายเป็นให้ขึ้นแต่ว่าต้องมาตรวจตอนถึงไทย แล้วพอมาวันที่เก้า ก็เปลี่ยนอีกก็ที่พูดมาทั้งหมดนั้นลืมไปเลยนะลืมไปเถอะก็คือจากเดิมที่อ่ากำหนดฉีดวัคซีนสองเข็มต้องโชว์ใบฉีดวัคซีนไม่ฉีดวัคซีนก็ให้ขึ้นเครื่องแต่ว่าต้องตรวจเปลี่ยนเป็นว่า ไม่ตรวจใบฉีดวัคซีนใดๆแล้ว หมายความว่าทุกคนทั้งไทยทั้งต่างประเทศเข้ามาไทยไม่ต้องโชว์ใบฉีดวัคซีนใดๆทั้งสิ้น คนไม่ฉีดวัคซีนก็เท่ากับว่าก็เข้าได้ไม่มีเงื่อนไขใดๆ แต่ก็ยังเห็นภาพอยู่แหละว่ามีคนต้องตกเครื่องแล้วเพราะว่ามาตรการนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้ฉีดวัคซีนนั่นเอง ซึ่งเขาเพิ่งจะมาเปลี่ยนตอนวันที่เก้าไง คือเขาประกาศหก แล้วก็คนจะขึ้นเครื่องไม่ใช่ขึ้นเก้าปุ๊บก็ถึงวันที่เก้าเลยถูกไหม ก็ต้องขึ้นตั้งแต่ก่อนหน้านั้น ไอ้ไอ้คนขึ้นก่อนหน้านั้นแหละที่จะซวยไป ครับ ก็เท่ากับว่าไอ้ใบฉีดวัคซีนอะไรนี้ก็ไม่ต้องโชว์แล้ว แต่เรื่องประกันยังเอาไว้อยู่นะ เอ่อ ยังคงพยายามสร้างความสับสนอยู่ว่าประกันนี้คือเฉพาะเฉพาะนะครับ คนที่ประเทศปลายทางกำหนดว่าต้องตรวจโควิดผลเป็นลบ ก่อนที่จะกลับเข้าไปเนี่ย อันนั้นน่ะเขาก็จะบังคับว่าต้องซื้อประกันในระยะเวลาที่อยู่ไทยด้วย เพราะว่า อ่า เดี๋ยวตอนก่อนจะกลับเนี่ย ถ้าเกิดว่าไปตรวจแล้วเกิดเป็นบวกขึ้นมาเนี่ย เขาจะได้รักษาให้ไง ฉะนั้นต้องมีประกันเพื่อจะได้ครอบคลุมค่ารักษา ก็คือเรื่องนี้ยังไม่เลิก แล้วก็การประกาศนี้ที่ว่ายกเว้นไม่ต้องมีใบฉีดวัคซีนใดๆแล้วเนี่ย ก็เป็นการพูดปากเปล่าอีกตามเคย จากคนคนเดิม คือรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข ฉะนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคำพูดที่เป็นทางการหรือประกาศทางการเนี่ยจะมีออกมาไหม ก็คือตอนจะให้มีมาตรการก็พูดจาปากเปล่า ตอนจะเลิกก็พูดปากเปล่า แล้วหลังจากนี้จะมีไหมคำประกาศเป็นทางการว่าเออเข้าไทยไม่ต้องมีอะไรแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าจะเอาให้ชัวร์ก็คงต้องรอดูสถานทูตนั่นแหละ ส่วนใหญ่เขาก็ไม่มีประกาศอะไรนะสถานทูตนะ มีอยู่บางแห่งที่โผล่มาเป็นมาตรการที่เก่าอะนะ ต้องดูว่าเขายังจะเปลี่ยนให้เป็นของใหม่สุดไหมที่ว่าวันที่เก้ามกราคมที่ว่าไม่ต้องโชว์ใบฉีดวัคซีนแล้ว ครับ วันนี้ก็มาเรียง Timeline ให้ดู แล้วก็หวังว่าหลังจากนี้ก็คงจะไม่มีอะไรต่อนะ เออ เลิกแล้วเลิกเลยนะ อยู่ดีๆ อย่าวนกลับมาอีกละกัน ครับ ก็เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้าง ก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ